สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม วันนี้ก็ อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับ ช่องเสียเบียร์ดัมซิ่งนะครับเนาะยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พามา เอฟ ซี มาดูงานครับวันนี้มาดู เอ่อ ที่ขุดครับบ่อเดิมครับ เพิ่มเติมเดี๋ยวบอกนะครับนี่บ่อของ สัปเหร่อครับสัปเหร่อขวดแตกครับผมนี่ เป็นบ่อนี้ครับเพราะว่า ได้ยินข่าวมาว่าสัปเหร่อจะให้ลอกนาอีกครับนี่ให้ลอกนา ทั้งหมดนี่แหละ ก็เลย มาดูครับ มาดู ที่ลอกก่อนหลังจากที่ฝน พายุเอ่ออึนโนครับถล่มมา สองวันครับเอ้ยหนึ่งวันครับหนึ่งวันกับอีกหนึ่งคืนครับเต็มเต็มครับดูบ่อดินก็จะประมาณนี้ครับ น้ำแตกเลยครับ เอฟ ซี ต้องสืบเลย โอ้โห ไม่ไหวครับไม่ไหว ดูน้ำ เลยต้องเปิดน้ำตรงนี้แล้วนี่ ก็ตรงที่เราลอกไปครับนี่ จะลอกเอ่อ ก่อนที่เราจะย้ายครับจบหน้างานไปตรงนี้แหละ สวยงามเลยทีเดียว นะครับผม นี่ส่วนนี้ก็จะเป็น ที่เราจะลอกใหม่ครับ เดี๋ยวเราสับเปลือมาก่อนเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูบ่อที่เราขุดครับน้ำเต็มหรือยัง อืม อืมครับ ก็ถึงแล้วครับ นี่ก็จะเป็นบ่อที่เรามาขุดไว้ เดี๋ยวพา เอฟ ซี เดินมาดู อู้น้ำขังเยอะจัด ตรงนี้เป็นทางรถเก่าครับวิ่งแล้วดินมันแน่นครับน้ำซึมลงไม่ได้ ก็เลยทำให้เอ่อ น้ำมันขังครับ ดู สระสระซอปอก่อนน้ำเยอะยัง น้ำไหลวะ โอ้น้ำยังไม่ออก นี่ โอ้ แก้วแก้วชายใหญ่ ลึกพอประมาณนะครับสระนี้ ไปเห็นเท่านี้แล้วยัง เดี๋ยวไปดูที่ลอก รอสัปเหร่อมา สัปเหร่อนี่ช่วงนี้ครับติดสาวครับ โทรหานี่ติดสายตลอดครับไม่ว่างครับ ถ้าโทรเฟซโทรไลน์ไปนี่ติดสายตลอดครับต้องโทรเบอร์ไปเท่านั้นครับ โทรเบอร์ไปนี่ต้องรับสายครับเพราะว่า <laughs> มัน มันจะได้เห็นนะครับเนาะมีคนโทรมาแต่ถ้าโทรเฟซไปนี่เขาไม่สนใจครับ เขาไม่สนใจเราต้องเอาเบอร์แปลกโทรไปครับช่วงนี้ ต้องเอาเป็นเบอร์โทรที่ สัปเหร่อไม่มีครับโทรหาเขาถึงจะรับสายเรา ถ้าเราเบอร์ของเราโทรไปนี่ไม่รับครับ ติดสายอยู่ติดงานอยู่ นี่แกไม่ธรรมดาจริงๆครับสป ตอนนี้ก็มาถึงข้างบนแล้วครับนี่ โอ้แต่นี่แต่มีจอบเป๊กน้ำออก สีแหงอยู่นี่ตรงนี้ รอสัปเหร่อมาครับเดี๋ยวคุยกันก่อนลงตรงไหน น่าจะมาแล้วครับนะ นู่นมาแล้วนะ เห็นแต่ไฟรถมาครับในป่ายางหน้าสัปเหร่อตรงนี้ก็ประมาณ สามสิบไร่ได้ครับ สามสิบไร่นี่ติดลาดยางครับนี่สปนี่โอ้คนรวยครับ สามสิบไร่ ไร่ละสองแสน โอ้ มึงเปลี่ยนเสือเสือป่ะนี่ มึงใส่เสือสาวดำซิ่งเนี่ย เอฟซีป่ะ ฮะ
มันคือมีน้ำครับ
นะ มึงบอกเขาวางไหนมึงวางสาย มึงบอกเขาวางไหน
บอกผู้ใด
เอ้า
ว่าเดี๋ยวว่างจะโทรไปอีกเบอร์หนึ่งได้ล่ะ
แม่นบ่ โอ้โอ้อยู่ในสายอยู่แม่นบ่นี่ <laughs> แย่อยู่
โทรหาคนดังบ่ได้เลยติด
ตัวอาคนดังไหมครับช่วงนี้ติดสายครับ
ธุระหลายคนธุระหลาย
อืม ต้องเอาเบอร์แปลกโทรไปเท่านั้นครับแต่ท่านเขาบ่รับ ว่าเขาเห็นเบอร์เขาก็บ่รับเลย แต่เอาให้ไหน
อืม
ให้นี่ให้นี่วะให้น่ะ
พี่เขาให้เพิ่ม
ตัวนี้บ่ เอาไอ้เกียร์ใส่บ่
เออ ทดลองว่าสิลงแห้ง
มึงจะเอามึงจะเอาระดับใดสิมึงจะเอา เกียร์แล้วมึงใส่มันเหลือระดับให้นั่นบ่
กินแล้วก็หาว่ามาให้มันเสมอกัน
สมมติกันมึงต้องเอาจากนี้ กันมึงเอาจากผีมึงสิเกียร์ไหล ครับเพราะว่าให้น่ะมันต่ำนี่แม่นบ่ล่ะ
เออ
อืมคันให้นี่สองให้มันเสมอกันเฮาจังเอาจากแท้ไป อันนี้เราต่อจากนี้เพราะต้องเกียร์ตัวโน้นนี่ลงมาหน่อยนึง ตัวนึงก็สะไปปั่นกันแท้หน่อยนึง แม่นบ่ล่ะ
แต่ว่าสิเฮ็ดทางขึ้นมาคือเก่าแหละว่าแต่เฮ็ดทางให้ข้อยนะเอาเฮ็ดไปเฮ็ดแค่หม้องร่องนั่นแหละมัน
อืม เอาเขาก็เขารอมานั่นก็ตามแนวเขาก็ว่างทางจังหน่อยวะ
เออกันนั่นแหละ
นั่นน่ะ แบ่งเอาส้นผุดเลยบ่
พุ่นว่ะว่า
ทางไหมทางส้นปลายยางเนี่ยเนาะ
แม่นแล้วมันก็จะมีทางแยกใหม่นะ
อืม
พาไปอย่างใหม่
คือว่าพาปลายยางหอดผุดเลย
อืม
โอ้ นี่ครับล็อกตรงนี้
สิลงได้บ่นี่
ได้ บ่ได้จังได๋รถกูมาล่ะ เชีย เชียหนังนี่มึงเบิ่งแผนกเอ้าบ่ได้ต้องไปเป๊กดอกเขาบ่ได้ขุดหม้องนั้น เขาขุด
ไปหลอกหยังไปขุดหยังหันบ่ได้ขุดตะพูน จะไปเพียกกระแทกสิขาด
<laughs> มานำไว้ โอ้
เป็นแห้งสิ
นี่ครับ หึน้ำมันไหลมาแต่ปลายยางนี่ฝั่งนี้เบิ่งห้อยไหลหมดแข็งไงคือ
ก็อยู่แล้วอันนั้นคง
อืม นี่ครับลอกตรงนี้แหละ แต่กูว่าฟังฟังปุ่นสูงกว่าฟังนี่เนาะมันคือจะได้
เออฟังคนสูงกว่าฟังนี่ฟังนี่ต่ำ
เนาะ
ตาตอนรอนี่ให้กูดเอาหนาดินกองไว้ก่อนได้บ่ใช่ไหม
มึงสิมึงจะเอาเอานาดินลงบ่
เออเออสะสะ
ได้เดี๋ยวกูโยนไปให้
เออกอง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 ไว้
บ่ต้องกองเนาะกองมันเกยากเนาะกูตากูสิโยนไว้โยนไว้เป็นอันนี้นะยามนั้นก็รถเกียร์รูปเลยแม่นบ่ล่ะ
เออ
เพราะเฮาเฮาเฮาได้เฮาได้ดันปรับอยู่แล้วเฮาบ่ต้องเอาอันหน้าดินไปเบิดนะแม่นบ่ล่ะ ได้
โอ้
ไก่ปลาหากินเต็มเลย
อืม
ปืดอยากยังใส่ปลา ไม่ลงใส่
ไป
ลงหมูสอง
อืมลงนี่ ดีแท็กนี่
มันรอเอาให้นั่นนำ
ให้ให้เลย
ให้หมกตัวหลอกไปเลย
มึงเคยลงไปได้บ่ น้ำค้างนี่
เออ
บ่แน่หรอกว่าหาเฮาเอาท่านนี้มาก่อนเอาเอาตัวนี้มาหอดนี่ เดี๋ยวน้องไปพุ่นเนาะได้อยู่
ให้นั่นดิ
ลอก
ให้ใส่
ฮอดใบยางแหละ
ทอดปลายางนั่นล่ะ
อืม
ได้อยู่หรอมั้งหลายเขียวอยู่
เอาให้นั่นคือให้นั่นคือเว้นไว้
สองร้อยกว่าละ
ให้เลย
ให้นั่น
มัน มันบ่ได้เอาเลิกเด้
ก็สิเฮ็ดให้มันเป็นให้เดียวกันนี่
โอ้เอาระดับพุ่นบ่
บ่ เออจะใครว่าระดับให้อ้างไหม
เนี่ยเอาระดับให้น้ำโฮงนี่
เออให้น้ำหงนะแม่นบ่ล่ะ
ผู้ใดผู้ใดขายกับพุ่น
ยังบ่เกิด
บ่
ปูดำบ่ อืม ดูทีมงานครับรถดำครับ
พวกเรา บาแม่น
อาวี ผู้ดำ
โอ้ออกมาเบิ่งหมองเทกันเว้ย
อืม ยานมาได้เล่นนะ
เออยามเรเรียน
เนี่ยทีมงานรถดำผมนี่ต้องมาดูหน้างานเองด้วยนะครับ
ว่ายังไง
อืม
โอ้คุณปลาไหลใส่นั่น
สบาย แข็งปก <laughs>
โอ้ถือเสียมมาพร้อมอ่ะเทสอ่ะ
ไม่
เอาคุณเบิ้งคุณเบิ้ง
วัด
เออ
เฮ้ย
อุณหภูมิวัดอุณหภูมิ
เลยวะ คุณเบิ้งเอ้ย
วัดอุณหภูมิ
เฮ้ย
โอ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
้
เต็มหอด
จุ่มดอก
เดี๋ยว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 
ทุ่มเลิกอยู่จน
เฮ้ย
คนแห้งเติบเนาะ
นี่ครับ
คนเบิดมือเนาะมึงว่า
รถแมคโครมาแล้วครับนี่
ยันน้ำมันติดน้ำไม่อยู่
แมคโครมาแล้ว
กูอยากแต่มันนำอีกเลยนี่
น้ำมีย่านยังนี่
อืมคือจังลุบบัวลงไป
บ่ล่มดอกให้เราให้
อืมรวมดอก
เห็นไหม
บอกไงจะรวมเป็นมองนะแต่มันก็สำนิท
บ่อืมแม่นมัน
โอ้ยสำนิทแรงไปเลยจะไปแล่นใส่ดอกเว้ย ไม่เป็นไร
แล่นแล่นแต่ทางมึงนี่
แต่ว่าอย่าได้ทางท่านแหละ
เออ
ข้างนี่มื่นแท้ละ
โอ้ยเอากระถมหมดแล้วเนาะแล่นแนวได้กับพังคือเก่าน่ะทางกันนะ
แต่รถเบาลงมา <laughs> ลงมาแล้วลงมา
รถเกียร์เนาะ
ทีนี้ก็ทางอันตัวบ้านรักเขาไปอันแล่นมาไปไปซอยไก่โพด
โอเคครับเดี๋ยว
ไปขี่รถไปลง
สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปครับเดี๋ยวจะย้ายรถมาครับลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับช่องเสียเบียร์ดัมซิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะสวัสดีครับ